แล้วพี่น้องเนี่ยที่เฮ็ดกล้วยบวชชีเลยนี่ <laughs> เบิ่งเบิ่งหน้าตาเพื่อนน่ะอู้หน้าตา หน้าตาน่ารับประทานเลย กำลังฟดดิเอาเฮ็ดบ้านๆนะฮะเนาะ แบบบ้านๆแบบแก๊สเบิด อยากกิน เอากล้วยมาแต่สวนยางเขาเรียกมาเฮ็ด ไปบวชชี ดี ตั้งไอดีก็ไฟ เออ ไทยเห็นเลย กำลังปวดเลยนี่ โอ้ยกำลังปวด อีหยังอยู่ข้างหลังอะบักดังเออ กำลังปวดเลย เมนูไปเลยเอิ้งหน้าเอิ้งหน้าตาคนเฮ็ดอันนี้เป็นยังนี่ <laughs> อันนี้ยังนี่ผู้สวยเลยนี่ ผู้สวยดังกันนี่ดัง เว้ยผีเหรอ เมนูเพิ่นน่ะอีเกิ่งนึงสีงามเลย ว่า นั่นแล้วบ่จับเลยว่ะ นี่ ปลาคือปวดแถบบุ้ม พอแล้วมันอย่าสุมไฟขายใส่คักหลาย สุกหลายมันเละว่ะ เดี๋ยวเขาสิมาถ่ายอันนั้น มันสุกก่อนไปถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งตัวนี้กำลังฟดอยู่ โอ้ยกูสร้างคนผู้สวยเด้ <laughs> ผู้เสนอหนา ตา กำลังฟดฟดเดือดเดือดเลยนี่ จังน้อยได้ปรุง แบบมืดๆ ให้แบบว่าเตาแก๊สเบิดให้แบบ ว่าถ้าได้ต่อไฟ โอ้ยแมงบ่นี่แมงตกใส่เราตัวหนึ่งนี่ ต้องอันมันสุกบ่ทอกันนะมันอันก็สุกดอก เดี๋ยวอีกจักหน่อย ก็สิปรุง น้องกล้วยนี่หัดแมง กล้วยบดชี อันมาแข็งๆสิแหละ เอามาซิม ไปวางเลยก่อน ไฟบ่มี ไฟให้เขาให้ตัว น้องสุกเดี๋ยวนี่ สุกตอน แล้วเดือดเดือดพอแล้ว นอกแข็งแข็งจังหน่อย แข็งนอกนุ่มในนี่ไอ้มักกินแข็งแข็งสิ พี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ แล้วตักใส่ถ้วยซะเบิง นี่เสร็จแล้ว พี่น้องเสร็จแล้วดิ กำลังแสบๆกำลังหอนๆเลย กำลังสุกกำลังพอดีบ้างดิ กำลังสุกพอดีนี่กล้วยอันนี้เรามาเฮ็ดเลย เอามาจากสวนยางแต่บ่สุกปานนี้ดอก บ่สุกหลายปานนี้ เสร็จแล้วนี่ กล้วยบวชชี มาเด้อมาเด้อกินทั่วละสดทั่วละคำสองคำ แซ่บๆหวานกำลังพอดี สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า